ถ้าคุณชุติมาพอจำได้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
นะ ตื่นเต้นกันมาก
เรื่อง
บอกว่ามีการปรับลดแนวโน้มของจีนเป็นลบอะไรประมาณนี้นะ แต่ ในข่าวเนี่ยผมคิดว่าคล้ายๆกับคนที่เขียนข่าวเนี่ยมันมองคือเป็นตะวันตก
ค่ะ
คือ เหมือนกับสาดสีอะ ต่อจีน ต้องเข้าใจว่าเรตติ้งประเทศจีนเนี่ย sovereign sovereignty rating rating ของประเทศเนี่ย A นะครับ
ค่ะ
A นะครับ ไม่ใช่หมูหมากาไก่นะ A นะดีกว่าเรานะเออดีกว่าเรานะ
ยัง <chuckles> ยังดี อยู่
A A A เขาอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
สอง A สาม A ก็จะแต่เขาอยู่ในแถวที่เป็นตัว
อืม
A นะ
ค่ะ
สิ่งที่บอกก็คือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง outlook แนวโน้มข้างหน้า
อืม
จากคงที่หรือ stable
ค่ะ
เป็น negative หรือติดลบ แค่นี้เขียนข่าวว่าลดอันดับความน่าเชื่อถือของจีนติดลบอะไรเนี่ย ข่าวจะออกมาแนวนี้อย่างนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
แต่มันเป็นพาดหัวหรือเปล่าลืมอ่านรายละเอียดหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ใช่พาดหัวนะผมอ่านในผมอ่านของภาษาอังกฤษผมไม่ใช่อ่านภาษาไทยนะผมอ่านที่มันเขียนอย่างเนี้ย
อืม
Wall Street Journal New York Times ก็เขียนแต่ว่าไม่ได้ในข่าวไม่ได้ไม่ไม่พูดต่อไทยนิดเดียวเกือบจะไม่พูดเลยว่าตกลงอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศจีนตอนนี้มันเท่าไหร่
ค่ะ
ก็คือเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
A
ค่ะ
นะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเออถ้าเขาเปลี่ยนแปลงแบบจาก A ลงมาเป็น B สามตัวอ่านี่อีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้นจะน่าตกใจแล้ว